สวัสดีครับ จะทำผัดกะเพราเนื้อครับผม ใช้พริกแห้ง เผ็ดๆหน่อย เดี๋ยวรวนเนื้อกันครับผมรวนเนื้อรวนเนื้อให้สุกก่อน เนื้อมันคาวมันแรงครับ เราต้องรวนให้สุกก่อนแล้วค่อยมาผัด ถ้าเราจะผัดเลยแล้วมัน กลิ่นคาวมันแรงครับ แล้วก็ว่าจะ ผัดกะเพราเนื้ออย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทอดปลาหมึกครับผมทอดปลาหมึกเค็ม ของเด็กๆก็ไปซื้อไอ้นี่ไว้ให้แล้วไอ้ไส้กรอก ไอ้ ไส้กรอกลูกชิ้นครับ เด็กๆชอบกินกัน สุกแล้วเราก็ น้ำออกไว้ก่อนครับผม เก็บไว้ใส่ เอาน้ำมันใส่ไปหน่อยครับ โอ้ย คั่วพริกให้หอมหน่อยครับ คั่วพริกหอมแล้วเราก็เอาน้ำที่เราเอาออกเมื่อกี้นะฮะใส่ลงไปเลย อันนี้นี่ก็มี พริกอ่อนครับผม ใส่ลงไปเลยครับผมแล้วก็หัวหอม หอมใหญ่ น้ำเพิ่มอีกหน่อยครับ ใส่น้ำมันหอยครับผม กะเอาครับสักสองช้อน ซอสฟ้าเขียวครับ ซีอิ๊วดำครับ รสดีครับ แล้วก็ชูรส น้ำตาลครับ น้ำล้างครกฮะ กินกับข้าวสวยมีน้ำนิดๆนะอร่อย อืม สุดยอดครับ อย่างพอผักโขนนี้แล้วเราก็ กะเพราใส่ครับ นี่ครับเป็นไงครับ น่ากินไหมครับผม ผัดกะเพราเนื้อ ไม่ได้ใส่ใบยี่หร่าครับเพราะว่าแฟนไม่กินใบยี่หร่า ปิดไฟได้เลยครับ นี่ครับผม น่ากินไหมครับ เดี๋ยว ทอดปลาหมึกอีกอย่างครับผม ปิดไฟได้เลยครับ กับข้าวสองอย่างครับผม ผัดกะเพราเนื้อกับปลาหมึกครับผมสองอย่าง แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ